อย่ายึดติดกับอดีตจงเดินหน้าพัฒนาตัวเองต่อไป ชีวิตของเรามักเต็มไปด้วยการเรียนรู้ และประสบการณ์ที่ผ่านมา บางครั้งเราอาจเจอสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ หรือผิดหวังจากอดีต สิ่งเหล่านั้นสามารถเป็นบทเรียนที่ดี แต่หากเรายังยึดติดกับมันมากเกินไป มันอาจจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ การพัฒนาและเติบโตเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการ ดังนั้นเราควรปล่อยวางจากสิ่งที่ผ่านมา และหันมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองในปัจจุบัน การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องเกิดจากความสำเร็จใหญ่ ๆ บางครั้งการเรียนรู้จากความผิดพลาด ก็ทำให้เราเติบโตได้เช่นกัน ความผิดพลาดไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว แต่มันคือการที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้และปรับปรุง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในชีวิตตอนนี้ สิ่งสำคัญคือการก้าวไปข้างหน้า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ แต่เราสามารถควบคุมการกระทำในปัจจุบันและอนาคต เมื่อคุณรู้สึกท้อแท้ จำไว้ว่าคุณมีพลังในการเลือกเส้นทางของตัวเอง อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตจำกัดศักยภาพของคุณ เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นใจ และพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน เพราะทุกก้าวที่คุณเดินไปข้างหน้า คือการพัฒนาตัวเองที่สำคัญที่สุด เมื่อเรายอมรับว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้จากมัน และไม่ให้มันกลายเป็นภาระที่เราต้องแบกรับไปตลอดชีวิต การปล่อยวางไม่ใช่การลืมมัน แต่มันคือการยอมรับว่าเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขมันได้ แต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในวันนี้ให้ดีที่สุด บางครั้งเราทุกคนอาจตกอยู่ในวงจรของความคิดที่วนลูป คิดถึงสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต และกังวลถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่หากเรายังคงทำเช่นนั้น เราจะไม่ได้ใช้เวลาปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุด การมองไปข้างหน้า และตั้งเป้าหมายใหม่ๆ จะช่วยให้เราไม่ติดอยู่ในวงจรความคิดเชิงลบที่ไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งเรามองไปข้างหน้า ยิ่งเรามีแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายทำให้เรามีความมุ่งมั่น และมีเหตุผลในการก้าวเดินต่อไป แม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือปัญหามากมายที่รออยู่ การเผชิญกับความท้าทายจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และยิ่งเราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ยิ่งเราเห็นว่าตัวเองสามารถพัฒนาและเติบโตได้มากขึ้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ การพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามและเวลา แต่มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในที่สุด เพราะเมื่อเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งในด้านการงานและความสัมพันธ์ ชีวิตไม่ใช่แค่การมองย้อนกลับไปที่สิ่งที่เราเคยทำ มันคือการสร้างอนาคตที่เราต้องการด้วยมือของเราเอง เราไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ทั้งหมด แต่เราสามารถควบคุมการกระทำและการตัดสินใจในวันนี้ เพื่อให้ชีวิตในวันพรุ่งนี้ดีกว่าเดิม เพียงแค่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก การพัฒนาตัวเองคือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทุกก้าวที่เราก้าวไป คือการเริ่มต้นของการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในตัวเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่จากสิ่งที่เราทำภายนอก แต่เป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติและวิธีคิด เมื่อเรามีทัศนคติที่ดี และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เราจะเห็นโอกาสในทุกปัญหาที่เข้ามา ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปเมื่อเรามองมันในมุมที่ถูกต้อง การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ มันคือการยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราดีขึ้น ทุกครั้งที่เราล้มเหลว มันเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และปรับตัว หากเรามองความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ไม่ควรหลีกเลี่ยง เราจะสามารถเผชิญกับมันได้อย่างมั่นใจมากขึ้น การเดินหน้าพัฒนาตัวเองต้องมีความมุ่งมั่น และความเชื่อว่าทุกความพยายามจะได้รับผลตอบแทนในที่สุด แม้ว่าบางครั้งอาจจะต้องใช้เวลานาน แต่เมื่อถึงเวลานั้น เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ การไม่ยึดติดกับอดีตไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมมัน แต่มันคือการยอมรับว่าอดีตเป็นส่วนหนึ่งของเรา และมันจะไม่หยุดยั้งเราในการเติบโตไปข้างหน้า เมื่อเราปล่อยวางจากความเจ็บปวดหรือความผิดพลาด เราจะมีพลังในการมุ่งมั่นทำสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า การพัฒนาตัวเองเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันหยุด แม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จแล้ว มันก็ยังมีพื้นที่ให้เราพัฒนาไปอีกขั้น เพราะความสมบูรณ์แบบไม่ได้มีอยู่จริง สิ่งที่มีค่าคือการเดินหน้าต่อไป และรู้ว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จงจำไว้ว่าทุกๆวันคือโอกาสใหม่ เพื่อเรียนรู้ปรับปรุงและเติบโต ถ้าหากเรายึดมั่นในสิ่งที่ดีกว่าเดิม และไม่ยอมให้ความกลัวหรือความล้มเหลวมาหยุดเรา เราจะสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้ การพัฒนาตัวเองไม่ต้องรอเวลาที่สมบูรณ์แบบ แต่ต้องเริ่มต้นในตอนนี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราสามารถทำได้ ทุกการกระทำจะนำเราไปสู่การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ การพัฒนาตัวเองเริ่มต้นจากการมีจิตใจที่เปิดกว้าง เราต้องยอมรับว่าไม่มีใครที่สามารถรู้ทุกอย่างได้ และสิ่งที่เรารู้ในวันนี้ อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดในอนาคต ดังนั้นเราควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น และเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น การฟังและรับฟังอย่างตั้งใจ จะช่วยให้เรามองเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป เราทุกคนมีโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโตจากสิ่งรอบตัว แต่สิ่งที่สำคัญคือการไม่หยุดเรียนรู้ เมื่อเราเข้าใจว่าเราไม่รู้ทุกอย่าง เราก็จะไม่หยุดหาความรู้ใหม่ๆ ที่ช่วยให้เราก้าวหน้าขึ้น บางครั้งการเรียนรู้จากความล้มเหลว สามารถสอนเราให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม และยิ่งเรามีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้และปรับปรุง เราก็จะยิ่งพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น การพัฒนาตัวเองต้องการความอดทนและการพยายาม มันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน และบางครั้งเราอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ทำให้รู้สึกท้อแท้ แต่ในทุกการต่อสู้และทุกการก้าวไปข้างหน้า เราจะเรียนรู้และเติบโตขึ้น การมีเป้าหมายในชีวิต จะทำให้เรามีทิศทาง และแรงบันดาลใจในการเดินไปข้างหน้า เมื่อเราเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทาย เราไม่ควรยอมแพ้ แต่ควรมองหาวิธีที่จะเอาชนะอุปสรรค และเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาคือการไม่หยุด ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือความยากลำบากมากแค่ไหน ถ้าเรายังมีความตั้งใจและมุ่งมั่น เราจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ ความสำเร็จไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่เราทำ แต่มันอยู่ในกระบวนการที่เราเรียนรู้และเติบโตจากมัน และเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าทุกการเดินทางและทุกการเปลี่ยนแปลงทำให้เราเป็นคนที่ดีกว่าเดิม การพัฒนาตัวเองคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกๆวัน เพื่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ในวันนี้ แต่ในอนาคตที่ดีกว่าเดิม การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงจุดที่สมบูรณ์แบบ เพราะไม่มีอะไรในชีวิตที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่สำคัญคือการเริ่มต้นและลงมือทำ แม้ว่าเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดในตอนแรก แต่ทุกการกระทำจะนำเราไปสู่การเรียนรู้และการเติบโต ทุกๆก้าวที่เราทำแม้จะเล็กน้อย มันก็เป็นก้าวที่สำคัญในการพัฒนาตัวเอง การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ และทำต่อเนื่อง จะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ทุกการเดินทางมีทั้งความยากลำบากและอุปสรรค แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนา ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาหรือความผิดพลาดได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะรับมือกับมัน และเรียนรู้จากมันเพื่อก้าวไปข้างหน้า การที่เราไม่ยึดติดกับอดีตทำให้เราไม่ต้องแบกรับความผิดหวัง หรือความเจ็บปวดจากมัน เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้งที่เราต้องการ และยิ่งเราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เราก็ยิ่งสามารถพัฒนาและเติบโตได้เร็วขึ้น ความสามารถในการยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่ทำให้เราเติบโต และก้าวไปข้างหน้า การตั้งเป้าหมายไม่เพียงแค่ทำให้เรามีทิศทาง แต่มันยังช่วยให้เราเห็นความสำคัญของการเดินทาง ทุกเป้าหมายที่เราตั้งขึ้น จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้า และเมื่อเราไปถึงจุดหมาย มันจะทำให้เราภูมิใจในความพยายามที่ทำมา แต่การพัฒนาตัวเองก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้น เพราะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราไม่สามารถหยุดนิ่งได้ ต้องมีการปรับตัวและเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ที่เข้ามา การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องมีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการมีความพยายามในการทำให้ตัวเองดีขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อเราด้วย การเดินทางนี้ไม่ใช่การแข่งกับใคร แต่คือการพัฒนาและเติบโตในแบบของตัวเอง และเมื่อเราสามารถทำสิ่งนั้นได้ ชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความหมายและความสุขที่แท้จริง เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็นมากขึ้น การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นเหมือนใคร แต่หมายถึงการเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุด การมองไปข้างหน้าจะทำให้เราเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่เราอาจมองข้ามไปหากยังติดอยู่ในอดีต เราต้องเรียนรู้ที่จะโอบกอดความเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงความเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้ดีขึ้น ทุกครั้งที่เราต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง มันอาจทำให้เรารู้สึกไม่แน่ใจ แต่เราต้องจำไว้ว่า ความไม่แน่ใจคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ และเมื่อเราผ่านพ้นความไม่แน่ใจไปได้ เราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะหรือความรู้ มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาจิตใจ และความคิดเชิงบวก เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีต่อชีวิต เราจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้มากขึ้น การมองโลกในแง่ดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องมองข้ามปัญหา แต่มันคือการมองหาวิธี ที่จะจัดการกับปัญหาได้ดีขึ้น และเมื่อเรามีความคิดเชิงบวก เราจะสามารถหาทางออกจากปัญหาทุกอย่างได้ ในชีวิตเรามักจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจหลายๆ ครั้ง บางครั้งการตัดสินใจอาจดูยากและท้าทาย แต่การตัดสินใจที่ดีที่สุดคือการเลือกสิ่งที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า อย่ากลัวที่จะเลือกทางใหม่ๆ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงทิศทางของชีวิต อาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายถึงการบรรลุเป้าหมายเพียงอย่างเดียว มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเติบโต ทุกก้าวที่เราก้าวไปข้างหน้า คือการเติมเต็มชีวิตให้มีความหมายมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดไหนในชีวิตตอนนี้ การเดินหน้าพัฒนาตัวเองคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า และไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ความสำเร็จอยู่ในมือของคุณเอง การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จภายนอก แต่มันคือการค้นพบตัวตนภายในที่แท้จริง เมื่อเราเริ่มมองเข้าไปในตัวเอง เราจะเห็นจุดแข็งที่อาจซ่อนอยู่ และสามารถนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ การเข้าใจตัวเอง และยอมรับในสิ่งที่เรามี จะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆ แม้บางครั้งอาจจะรู้สึกไม่มั่นคง หรือไม่แน่ใจในความสามารถของตัวเอง แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุดพัฒนา เพราะทุกการพัฒนาเริ่มต้นจากการรับรู้ถึงจุดเริ่มต้น เมื่อเรารู้จักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง เราจะสามารถปรับปรุงตัวเองได้ดียิ่งขึ้น การตั้งคำถามกับตัวเอง และมองหาความหมายในชีวิต จะช่วยให้เราเดินในเส้นทางที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะไม่เบี่ยงเบนไปจากเส้นทางนั้น ความคิดที่ถูกต้องและจุดมุ่งหมายที่แน่ชัด คือสิ่งที่จะนำเราผ่านทุกอุปสรรคและปัญหา การพัฒนาคือการเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดในทุกๆวัน แม้ในวันที่ยากลำบาก เราก็ยังสามารถหาทางไปข้างหน้า อย่าหยุดพัฒนาแม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อย เพราะสิ่งที่สำคัญคือการไม่ยอมแพ้ และแม้ว่าจะมีวันที่เรารู้สึกท้อ ก็อย่าลืมว่าทุกๆวันที่ผ่านมา ล้วนแต่เป็นบทเรียนที่มีคุณค่า การพัฒนาตัวเองคือการทำให้เราไม่หยุดนิ่ง มันคือการใช้เวลาทุกวันเพื่อปรับปรุงและเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรในชีวิต การพัฒนาและเรียนรู้จากมันคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณเติบโต ยิ่งคุณเผชิญกับความท้าทายมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเรียนรู้มากขึ้นเท่านั้น อย่ากลัวที่จะพัฒนาไปในทางใหม่ๆ เพราะทุกๆการเปลี่ยนแปลง มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าชีวิตจะยากลำบากแค่ไหน การพัฒนาตัวเองก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อเราพัฒนาตัวเอง เราจะสามารถทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความหมาย และการเดินทางในแต่ละวัน จะกลายเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น การพัฒนาตัวเองไม่ใช่การมองหาความสมบูรณ์แบบในทุกๆ ด้าน แต่คือการพัฒนาในทุกๆส่วนของชีวิตที่เราสามารถทำได้ แม้ว่าเราอาจไม่สามารถทำทุกอย่างได้ดีเสมอไป แต่การพยายามอย่างเต็มที่ และไม่ยอมแพ้ คือสิ่งที่จะทำให้เราเติบโต และพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น บางครั้งการพัฒนาตัวเองอาจหมายถึงการปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่ดี การยอมรับว่าไม่ทุกสิ่งที่เราทำจะสำเร็จตามที่คาดหวัง แต่ก็ยังคงเป็นโอกาสที่เราจะเรียนรู้ และกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และมีประสบการณ์มากขึ้น ในกระบวนการพัฒนา เรามักจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่รู้สึกท้อแท้ แต่นั่นไม่ใช่สัญญาณที่บอกให้เราเลิก มันเป็นสัญญาณที่บอกให้เราอดทน และเชื่อว่าความสำเร็จจะมาถึงหากเราไม่หยุดพยายาม การพัฒนาเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ มันคือการทำงานหนัก และการลงทุนในตัวเองอย่างต่อเนื่อง และแม้จะต้องใช้เวลาในการเห็นผล แต่การทำอย่างสม่ำเสมอ และเต็มที่ทุกครั้ง จะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต การก้าวไปข้างหน้าอาจไม่ง่าย แต่การหยุดอยู่กับที่ยิ่งยากกว่า การเดินหน้าไปไม่ว่าจะช้าแค่ไหน ก็ยังดีกว่าการยืนอยู่ที่เดิม ชีวิตจะเต็มไปด้วยการท้าทายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่การพัฒนาตัวเองคือการเลือกที่จะไม่ยอมให้ปัญหามาหยุดเรา ทุกอุปสรรคคือโอกาสที่เราจะเรียนรู้และปรับปรุง เมื่อเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าเราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และมีความสามารถในการรับมือกับสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น การพัฒนาไม่ใช่แค่การทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มันยังช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น การพัฒนาตัวเองคือการทำให้ชีวิตมีคุณค่า และทำให้ทุกๆวันมีความหมายที่สำคัญ สุดท้ายแล้วการพัฒนาตัวเองคือการสร้างชีวิตที่เราอยากมี มันคือการตั้งเป้าหมาย และทำให้ทุกวันมีความหมาย ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากที่ไหน ทุกๆก้าวที่คุณก้าวไป คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเติบโต เราอาจไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือการเลือกที่จะก้าวต่อไป เลือกที่จะไม่ยอมแพ้ และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือการไม่หยุดพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้า การเรียนรู้จากความผิดพลาด และใช้มันเป็นบทเรียนในการเดินทางทำให้เรากลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และมีประสบการณ์มากขึ้น เมื่อเราก้าวไปข้างหน้า เราไม่ได้แค่เติบโตในแง่ของทักษะหรือความรู้ แต่เรายังเติบโตในแง่ของจิตใจและความคิด ชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด และการพัฒนาตัวเองคือการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุด ทุกก้าวที่เราก้าวไป คือการสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิม อย่าลืมว่าทุกๆ วัน คือโอกาสที่เราจะเป็นคนที่ดีขึ้น และการพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เป็นการสร้างชีวิตที่เราภูมิใจ เพราะเมื่อเราทำได้เช่นนั้น เราจะพบว่าชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นจากตัวเราเอง